ก็เกิดอาการเจ็ดนาทีติดสองนาทีดับ
นั่นนั่นมันเซ็นเซอร์ไว้
อ้าวแล้วมันเซ็นเซอร์ไอเซ็นเซอร์ที่ตัดนั่นคือตัวไหน
คือมันเซ็นเซอร์อยู่อยู่ในโปรแกรมไอ้
อยู่ในโปรแกรมของคอยเย็น
มัน มันจะมีตัววัดหัวหัวกลมๆอ่ะมันจะมีตัววัด
หัวกลม
หัวกลมๆมันมันถ้าหัวไม่ขีดไฟนี่แหละมันจะเสียบไว้ตรงไอ้
อ๋อ
ท่อน้ำไอ้ท่อท่อไฟเย็นของแอร์
ที่ที่มันแข็งเมื่อกี้ป่ะ
เออเออนั่นน่ะมันจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่แต่เรามองไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็น
มันมาซุกไว้ข้างในเลยนะ
มันเสียบไปข้างใน
อ๋อหมายความว่าไอ้เป็นเป็น
มันมันวัดมันวัดมันวัดแรงอัดน้ำยา มันวัดความเย็นน้ำยา
ถ้าถ้าตรงนั้นเป็นน้ำแข็งปุ๊บมันมันจะสั่งตัดใช่ป่ะ
เออเพราะเพราะใช่มันจะสั่งงานให้คอมหยุด
สั่งตัดอ๋อสองนาทีให้ตัดไป
เออใช่ใช่
พอพอครบสองนาทีมันก็สั่งให้มัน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 เริ่ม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 ความเย็น
อ่าสั่ง
เริ่มร้อน
ใช่ ใช่ใช่คือคือไม่ไม่มันคือมันไม่ให้ทำแอร์คอมทำงานถ้าคอมทำงานต่อไปคอมจะเสีย
อ๋อ
คอมไม่มีน้ำยาในคอมเสียนะ
เหรอคอมตัวนี้เสียเลย
เออ คอมนี่ลูกนี่สี่ห้าพันเนี่ยเปลี่ยนดี
อ๋อ
ข้างในเนี่ย
คอมตัวนี้จะเสีย
เออมันมันเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้ไง
อ๋อเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้
ครับ
อ๋อหมายว่าที่เจ็ดนาทีติดสองนาทีดับมันมาจากเซ็นเซอร์ตัวนั้นนี่
เออตัวนั้นตัวเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์ตัวนั้นปุ่มปุ่มเซ็นเซอร์
ไกลไกลการคล้ายๆหัวไม้ขีด
ใช่ใช่ใช่มันยาวปลอยาวยาวขนาดขนาดเนี้ยนิ้วหนึ่ง
ปุ๊บ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่เสียบอยู่ในท่อ
เสียบอยู่ในท่อ
เออ แบบนี้
อ่าติดเจ็ดนาทีดับสองนาทีเกิดจากเกิดเกิดจากไอไอไอเซนเซอร์ไม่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 ใช่เซนเซอร์เทอร์โมสตัทนะ
ไม่มีละไม่มีละ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวตัวตัวนี้จะมีเซนเซอร์อีกตัวใช่ไหม
หาเซ็นเซอร์ของมัน
ถ้าถ้าถ้าร้อนจัดจะจะตัดใช่ไหมตัวนี้มีมีไหม
ไม่มีมีมันมันจับอยู่ที่ไฟเย็นอย่างเดียว
ไม่ไม่ถ้าถ้าหากว่าตัวนี้ทำงานหนักจนร้อนจัดเนี่ยมันมันจะ
มันไม่มีหรอกมันไม่มี
ไอ้นี่ไม่มีเทอร์โมส
ไม่มีตัวจับ
เอ๊ะคราวที่แล้วของผมที่ว่ามันแอร์หมดอ่ะ ที่คราวแล้วมาทำอ่ะ
ฮะ เป็นไง
ที่มันรั่วที่มันรั่วแล้วต้องออกอ่ะจำได้ไหม ที่คราวที่แล้วออกให้ผมไง
เออออกออกอ่ะใช่ใช่
จำได้ไหม อ่าถ้าถ้ารั่วงั้นอ่ะมันมันจะเกิดอาการอะไรห้านาทีติดห้าห้านาทีตัดใช่ไหม
ไม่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 ถ้ามันรั่วอย่างงั้นมัน มันก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
มันก็ตัดเหมือนกัน
ตัดดิมันตัดดิ
แต่ไม่เป็นน้ำแข็ง
ไม่เป็นน้ำแข็ง
เพราะไม่มีน้ำยา
ใช่
มันมันจะไม่เป็นน้ำแข็งนะไม่เย็นเลยร้อน
ไม่เป็นน้ำแข็งไม่ไม่เย็นไม่ใช่ใช่
มันจะคนละ
มันจะตัดเหมือนกันมันจะตัดเหมือนกัน
คนละการ
อ่าตัดมันทำงานทำงานตัวเดียวกัน
หมายความว่าก็ก็สองนาทีทำงานได้เหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่ทำงานระบบเดียวกันเลย
มันมันไม่ใช่ห้านาทีตัดนะ
มันมันมันเหมือนกันพอมันมันมันทำความเย็นไม่ได้มันก็มันก็จะตัดอย่างนี้กันคอมเพรสเซอร์เสีย
เออไม่ไม่เกี่ยวกับนั้นดิมันมีตัวตัดอีกตัวนี่ เฮ้ยตอนนั้นที่ถามช่างช่างยังบอกเลยว่ามันมีตัวตัดตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไม่มีนะพี่
thermo thermo อะไร thermo อะไร ตัวจับคอยเนี่ยมันมันมันร้อนเกินนะ
ไม่มีมันมีแต่ของไอ้อินเวอร์เตอร์มี
ไม่รู้มันบอกว่าร้อนเกินร้อนเกินแล้วมันจะ
ถ้าแอร์ธรรมดาไม่มี
ตัดทิ้งอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ตอนนั้นผมก็ยังขึ้น
ถ้าแอร์ธรรมดาไม่มีพี่ แต่อินเวอร์เตอร์มี
เลยเอาแล้วมันตัดจากอะไรอ่ะเธอ
อินเวอร์เตอร์มัน อินเวอร์เตอร์มันจะมีมันจะมีไอ้ปุ่มเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยปุ่มปุ่มใบเซนเซอร์ความร้อน ถ้าอินเวอร์เตอร์นะ ถ้าตัวนี้ตัวนี้ไม่มี